นี่ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคนแกงขนุนครับใส่ไก่คนแกงขนุนใส่ไก่นะครับทำง่ายๆนะทุกคนลองเอาไปทำดูนะครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับวันนี้จะมาทำเมนูนะทุกคนเมนูแกงขนุนนะครับทุกคนไม่ได้กินนานแล้วนะ แกงขนุนจะใส่ไก่บ้านนะทุกคนวันนี้นะจริงๆแล้วถ้าจะใส่หมูก็ได้นะหมูสามชั้นก็ได้หมูก็ได้นะทุกคนแต่วันนี้ผมเลือกใช้เป็นไก่บ้านนะครับไก่บ้านมันจะอร่อยกว่านะเพราะว่าเมนูนี้ไม่ได้กินนานแล้วนะทุกคนไหนๆก็จะทำกินแล้วก็ถ่ายคลิปลงมาให้ทุกคน รับชมด้วยโอเคนะอันนี้แกงขนุนนะครับ แล้วก็ไก่บ้านนี่ก็ซื้อมาเขาสับมาให้เรียบร้อยนะทุกคนซื้อมาประมาณโลนึงนะ ไปดูวัตถุดิบที่จะตำพริกแกงนะครับ เดี๋ยวเราชมกันเลย ไม่รอช้าเสียเวลานะทุกคน นี่วัตถุดิบที่จะตำพริกแกงนะทุกคนมีพริกแห้ง แล้วก็ข่า กระเทียม ตะไคร้แล้วก็หัวหอมนะเดี๋ยวจะไปตำก่อนนะครับ อันนี้ก็ขนุนที่ซื้อมาไว้เตรียมมาไว้นะทุกคนขนุน กำลังกินเลยนะครับทุกคนดู มันจะเอาแกนไหนออกนะครับ แล้วก็นี่ก็ไก่บ้านก็ซื้อมาแล้วก็เอา ถ้าชิ้นใหญ่ก็จะแบ่งตัดครึ่งอีกหน่อยนะครับทุกคนเห็น แม่ค้าเขาสับชิ้นอัมเบลเลอร์เลยนะทุกคน เดี๋ยวไปตำพริกกันก่อนนะทุกคน ก็ใส่พริกลงไปเลยนะครับตำพริกแกงก่อนนะทุกคน เวลาตำพริกแกงใส่เกลือลงไปหน่อยนะจะได้ตามง่ายขึ้นนะทุกคน พริกแกงก็เอาละเอียดประมาณนี้พอนะทุกคน ตอนนี้ก็พริกแกงได้เรียบร้อยเหลือแต่เราไปหั่นขนุนนะทุกคน นี่จะแกงหมดเลยนะทุกคน อุ้ย เราจะหั่นเราจะเอาแกนในออกนะทุกคนเอาแกนในออกนะครับ แกนในออกแล้วก็เราก็หั่นเป็น ชิ้นๆแบบนี้นะทุกคนประมาณนี้นะ แล้วก็ได้ประมาณนี้นะทุกคนเราจะล้างน้ำก่อนนะครับ โอ้ชิ้นเบ้อเร่อเลยนะทุกคน ใหญ่เกิน เล็กลงได้ประมาณนี้นะทุกคนเราจะไปผัดกันแล้วนะครับ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะทุกคน ผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะครับ ผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะครับ แกงหอมแล้วก็ใส่ไก่เลยนะครับทุกคน แกงหอมแล้วใส่ไก่เลยครับ น้ำนี้ก็น้ำล้างครกนะทุกคนไม่ต้องเททิ้งนะครับ ล้างแล้วก็มาใส่หม้อแกงได้นะ ปรุงด้วยน้ำปลานะครับทุกคนน้ำปลา2 กระบวยนะ2 กระบวยไปเลย รสดีก็1 ช้อนโต๊ะแบบ พูนๆเลยนะทุกคน ผมปรุงรสนี่ก็ใส่แค่นี้พอนะแล้วแต่ชอบนะครับทุกคนผมใส่แค่นี้พอแล้วครับ เดี๋ยวน้ำตาลนิดหนึ่งนะทุกคน ผมจะใส่ปลาร้าลงไปหน่อยนึงนะครับปลาร้าลงไปด้วยหน่อยนะทุกคน ใส่ให้เข้ากันเลยนะทุกคน เราจะแกงไก่ให้สุกก่อนนะเพราะว่าไก่มันเหนียวหน่อยนะทุกคนเดี๋ยวค่อยเอาขนมใส่ทีหลัง ตอนนี้ไก่เริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่ขนุนนะทุกคน คนให้เข้ากันนะ เดี๋ยวจะใส่น้ำอีกรอบนึงนะทุกคน ใส่น้ำอีกรอบนะครับ ใส่น้ำอีกรอบนี้รอขนุนสุกขนุนสุกดูก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับผม
ไม่ใช่ลูกมะกรูด
เหลือใส่ใบชะอมใส่ชะอมแล้วก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ ได้แล้วก็ปิดไฟเลยทุกคน นี่ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับทุกคนแกงขนุนครับใส่ไก่ วันนี้ก็ได้ไปอีกหนึ่งเมนูนะครับทุกคนแกงขนุนใส่ไก่นะครับทำง่ายๆนะทุกคนลองเอาไปทำดูนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเท่านี้นะครับทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับทุกคน กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง เวลาลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนนะครับ ลาแล้วครับทุกคน